มาวัยรุ่นเก๋งยอดนิยมอันดับหนึ่งต้องยกให้เขาเลยนะ Honda Jazz นะรุ่นที่วัยรุ่นนิยมไปแต่งซิ่ง รุ่นที่ขายดิบขายดี รุ่นที่สาวเหลียว รุ่นที่ผู้สาวขับแล้ว ผู้บ่าวเหลียว <laughs> รุ่นที่กระเจียวหวาน <laughs> รุ่นที่หอยหอม <laughs> จะเขาบอกไปทั่วไปที่ได้ <laughs> บ่รู้หรอกรู้ได้ว่าวัยรุ่นเขามักแห้ง
เออ
นะแต่งขึ้นแต่งงามแต่งรอแต่งโก้แต่งโซ่สาวนะผู้สาวก็มักซื้อไปแต่ง
อืม อืม ครับ
นะจักมันเป็นอย่างมันกับรุ่นนี้นะแล้วราคาครับต้องบอกว่าแพงก็แพงนะ
เออ
<laughs> นะมือหนึ่งก็แพงมือสองก็แพง
อืม
ปนักยังญาติกันอยู่นะมาเมื่อนี้แนะนำแพ็คคู่อีก2คันครับ
ครับ
นะราคาไม่ยอมตกนะราคาได้ว่าแข็งป๊อกแข็งเพราะมันกระดอเลย
อืม อืม แข็งเพราะอินไอ้เสมเลย
ออกรถ0 บาทครับกับค่างวดผ่อนเริ่มต้น 5,000 นะวันนี้มีของนะจ๊ะนะ มีน้อยแต่ว่าพี่ก็มี
อืม
วันนี้เติมมาอีก2คันสำหรับ JAZZ GK เครื่อง1,500 S ทั้งคู่ปะ S หรือ
ครับผมเอทั้งคู่ครับ
V นะตัว S ทั้งคู่รุ่นนี้จะมี S V V พัด นะ S V A S อะไรไม่รู้หลายตัวเหลือเกิน
SV SV แล้วก็ SVS
นะตัว S ก็คือตัวโลสุดปีศาจเอสาบ้านเฮาฟังง่ายๆคือตัวถูกที่สุดเลย
เออ
นะเมื่อนี้จัดโปรโมชั่นฟรีดาวกับค่างวด 5,000 นะเอาเท่าหรือเอาขาวพี่น้องเรียกเอามาเริ่มจากสีเทากันแล้วไหม ล้อเดิมๆนะกระจังหน้าชุดแต่งของ RS ครับแต่ว่าเป็นตัว S <laughs> ฟรีดาวปีแรกความจะ 5,000 นะตัวนี้ปี 2020 ครับ นะรถบ้านเดิมๆเลย นะอุ้ยเบาะหนังด้วยรอบคัน เลขไม้หน่วย10ร้อยพันหมื่น20,000โล เกียร์ออโต้ นะโมมีหน้าจอครับเพราะว่ามันเป็นตัว S ตัวถึกที่สุดเลยนะกุญแจเป็นรีโมทครับพี่น้อง นะสวยงาม นะฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนปีแรกผ่อนแค่ 5,000 ตัวนี้โฉมปี 2020 ครับเบิ่งรอบคันเลย นะขี้ฝุ่นเลอะนิดนึงขี้นุ่งขี้นกยังไม่ได้ล้างเลยครับพี่น้อง
อืม
นะ โอ้โห แก้ว หัวนงหัวน็อตเดิมครับ บ่เสียวบ่ชนบ่ต่ำบ่ตีลังกาบ่คอหักบ่ไฟไหม้บ่คอพุงคอพับมานะ เดิมๆครับคู่มือบอกแม่แรงยางอะไรมีครบ ยาก นะยางอะไรบ่เคยถอดใส่งาน เบาะพับเก็บได้ ทั้งคู่
อืม
นี่แหละรุ่นนี้มันขายดีเพราะมันพับเก็บได้
นั่ง นั่งกิน KFC ได้
สวิงกูสวิงกิ้ง
ได้
<laughs> หยอก เล่นโบกตีดัมมี่เล่นไพ่ฟัดไฮโล
นี่ ใช้รุ่นที่ขับไปสันเขื่อนไหมครับ
<laughs> นี่แหละที่ออกข่าวตัด
อ๋อ
คาโตสันเกลือนรุ่นนี้แหละ
อ๋อ เพราะมันพับอย่างนี้ใช่ไหมครับ
แผ่นเพจรุ่นฮอนด้าอยู่ฟังพี่เด้อ
อืม
ประตูบ่ต้องมาซ่องของเครื่องครับพี่น้อง
ครับ
นะ มาเบิ้งของเครื่อง นะฟิล์มสวยงามมีฟิล์มฟิล์มมันนั้นร่อน นะ หน้าสวยงาม ร่องแก้มเดิมหัวน็อตฝากระโปรง ฝากระโปรงไม่เคยถอดเลยนะ แกะปะ มีรอยแกะเคมสีอยู่นะแต่ทุกฝาโปรงมันเดิมหมด เครื่องโคตรนิ่มเลย ระบบปลอดภัยได้เบรก ABS เครื่องนิ่ง 20,000 โลปี 20 ปีแรกผ่อน 5,000 ปีที่ 2 ผ่อน
ครับ
8,000 ไปคันขาว นะ สวยงามปี 2018 อันนี้คือรถรีวิวไปแล้วรอบหนึ่งรถผู้หญิงใช้มือเดียว
18 ครับ มือเดียว
ยังไงเขาดูยังไงไป
อีก มือหนึ่งล่ะอีกมือหนึ่ง อีกมือหนึ่ง
มือหนึ่งตกเบ็ดอยู่พูดไปนะก็โอ้โห ช่องกูนี่จะไปทั่วเลยทุกวันเนี่ย
อ๋อ
โอ้ช่องลามกเลยช่องกู
ก็ ส่งไปก็เดี๋ยวกลัวแบบไม่ส่งมุกส่งแม็กให้ไง
อ้าว ดีเป็นรถผู้หญิงใช้ของจริง รูปบิกาจูบิกินี่นะ <laughs> โดเรมอนโอ้
กูเลยแก้ให้มาทัน ข้าแต่หัว
ไอ้ดูดิปิกาจูเยอะอันนี้มันโดเรมอนอันนี้ฟังผิดว่าไอเรามันโตมันตอนเป็นเด็กน้อยเรามันทันแต่ปิกาจูเว้ย
ดูแต่ปิกาจูเยอะ ดูแต่ปิกาจู
เรา โดเรมอนเราไม่ทัน
ปิกาจูใส่แค่ท่อนบนกับท่อนล่าง แปะปิดนิดเดียว
อันนี้ไหม 80,000 โลครับพี่น้องหนาใส่งานมาหลายกว่าสีเท่าเพราะว่าคันนี้มัน
ปี18
ปี 18แต่ว่ารถผู้หญิงใส่
ครับ
นะเบิ่งแต่โดเรมอนทั้งคันเลย นะไอ้
เป็นข่อยมาซื้อได้รถผู้หญิงใส่
เป็นยังวะ
ฮะ
เป็นยัง
ข่อยว่าผู้หญิงใส่รถบ่เป็นไง
<laughs> เป็นยังน้ำมันเครื่องบ่เคยทาย
ใส่บ่ดูเลย แมนครับอย่างเดียว
เห็น FC มาคอมเมนต์มาเอ้ยไอ้ผู้หญิงเนี่ยตัวดีน้ำมันเครื่องบ่ทุ่งบ่ทายเลยมัน
บ่ทายเลย คือจังกันไอ้อีเมียอยู่บ้านก็คือกัน
เฮ้ยบางคนดูแลรักษาดีนี่แหละผู้หญิงใช้ นะยังไม่ได้ล้างซ้ำฟิล์มร่อนเดี๋ยวไอ้เปลี่ยนฟิล์มให้
ถ้าบ่บอกมันไปทายน่ะมันคือมันก็บ่ไปเด้
อันนี้แผ่นด้านล่างของเครื่องมันกิ๊บมันหลุด นี่เหรอผู้หญิงใช้
ครับ
นะ โอ้อย่างอะไรยังไม่เคยใส่งานเลย
แสดงว่าอันนี้รถผู้หญิงใช้อันนั้นรถผู้ชายใช้
เลือกเอานะขี้ฝุ่นมึงนี่เหรอ
ครับ
ยังไม่ได้ล้างดอกรถไอ้อืดอาทาดอยู่นะเบิ้งตอนซื้อของนี่แหละจะได้สบายใจ โมเมนเบิ้งตอนย่อมแมวมาเรียบร้อยแล้วก็งามมาทุกคันเลยเนาะนะมา ลงเครื่องครับพี่น้อง เครื่องเดิมบ่เครื่องเดิมนิ่งกิ๊ก นะร่องแก้มเดิม ฝาโปร่งอันนี้บ่เคยถอดเลย มอกอเดิมติ๊กเกอร์เดิม สวยห้องเครื่องยังไม่ล้าง แต่อันนั้นล้างทุกวันนะจ๊ะ
เออ
จังเป็นจังนะ
หอสระอำ
ออกรถ0 บาทครับกับรุ่นฮิตยอดนิยมขวัญใจวัยรุ่นขวัญใจผู้สาวขวัญใจผู้บ่าวนะออกรถ0 บาทนะจัดในทุกอาชีพเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดนาเฮ็ดนาเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภ.
กรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับ10 ล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงร้อยตลาดนัดคลองถมนักศึกษาอยอยากได้เอาพ่อแม่มาซื้อ <laughs> ไม่มาซื้อเองนะ
กำลังตั้งใจฟังเลย
เออไม่ใช่ซื้อเองนะเอาพ่อแม่มาซื้อโอเคป่ะโอ้ยช่องไอ้นี่คือเบ้าด้วยความจริงเนี่ย
ไม่ได้ต้มได้ตั๋วเลย
ได้เบิร์ดได้ว่าเอาพ่อแม่มาซื้อวิธีการจองครับ add ไลน์ที่ไหน TikTok Facebook หรือว่า YouTube Channel กดลิงก์ไลน์ add เข้ามาส่งบัตรประชาชนเบอร์โทรที่อยู่เข้ามา3อย่างเท่านั้นเดี๋ยวไอ้เดินเรื่องให้นึกถึงรถยนต์มือสองนึกถึงไอ้เสมรถซิ่งจะขายรถซิ่งขายรถบ้านบริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเทิร์นครบวงจรนึกถึงไอ้ครับเดี๋ยวไอ้จัดให้ช่วยทุกการดันทุกเคสส่งฟรีฮอดหน้าบ้านครับพี่น้องพิมพ์คำว่า
สุดก็ไม่เสม
พิมพ์คำว่า
แจ๋วเข้าไป
พิมพ์คำว่า
จวดเลยครับ
JAZZ GK ปีแรกผ่อน 5,000 ปีที่ 2 ผ่อน 8,000 บัตรใบเดียวจบ0 บาทไอเสมรถซิ่งจัดให้แจ๋ว